ท่านพี่
องค์หญิง นี่คือ
เครื่องประดับที่มีค่าของข้า ข้าให้เจ้า
องค์หญิงจะไล่ข้าไปเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไล่เจ้า แต่อั้งเสาะจำเป็นต้องมีเจ้าดูแล ข้าชอบโมโหใส่เขา และเขาเองก็เชื่อฟังเจ้า มีเจ้าดูแลเขาก็ดีที่สุดแล้ว
แล้วองค์หญิงจะไปไหนล่ะ
ข้ากับท่านแม่จะไป
ข้ากับลูกจะไปฉางไปซาน หายามาช่วยอั้งเสาะ เรื่องนี้ห้ามให้อั้งเสาะรู้เด็ดขาดนะ
ทราบแล้ว
ดูแลเด็กคนนี้ให้ดีๆ ยาพวกนี้สามารถหยุดความเจ็บปวดเขาได้ ก่อนที่จะหายาได้อย่าเพิ่งเปิด จำไว้ หากพวกเรายังไม่กลับมา อย่าเปิดจดหมายนี่เด็ดขาด
ทำไมคะ
เฮ้ย ทำไม เจ้าถึงได้ถามมากมายเช่นนี้ล่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่หอหมิงเย่ เจ้ารีบไปดูเขาเถอะ
ค่ะ ข้าจะไปทันที
ปิงเอ๋อ
องค์หญิง มีอะไรเหรอคะ
ดูแลตัวเองด้วย
ทำไมถึงไม่บอกโป้อังสอบไปตรงๆล่ะ
จะเอาคัมภีร์มาได้หรือไม่ ยังไม่แน่ใจ แม่ไม่อยากเพิ่มความเจ็บปวดให้กับเขาอีก
ท่านดีกับเขามาก ที่จริง ความรักที่ท่านมอบให้เขาลึกซึ้งกว่าข้าซะอีก
เรื่องสำคัญที่สุดในตอนนี้ คือรักษาโป้องเสาะให้หาย นี่คือยาที่น้าปิงต้มให้เจ้า เจ้าเองก็เพิ่งหายดี ดื่มซะก่อนเถอะ
ท่านแม่อย่าห่วงเลย ต่อให้ต้องตายข้าก็ต้องเอากระบี่มหาการุณมาให้ได้
แม่ไปคนเดียวก็พอแล้ว
ท่านแม่ อย่านี่ อย่านี่
แม่ไม่ยอมให้เจ้าต้องไปเสี่ยงนะเข้าใจไหม ลูกแม่
ท่านแม่ ทำแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้เด็ดขาด ทำไมท่านถึงหลอกข้า ท่านจะทิ้งข้าเอาไว้คนเดียวเหรอ
ข้าไม่ได้ทิ้งเจ้าไว้คนเดียวหรอก เจ้ายังมีโป้อังสอบ แม่ไปแล้ว เจ้าต้องช่วยดูแลเขา พวกเจ้าสองคนคือลูกของแม่ หากพวกเจ้าเป็นอะไรไปแม่คงเสียใจมาก อังสอบบาดเจ็บ แม่ก็เจ็บปวด หากเจ้าต้องไปเสี่ยงอีก แม่คงรับไม่ได้ พวกเจ้าสองคน เป็นเด็กดี พวกเจ้าสองคนต้องมีชีวิตอยู่ต่อเข้าใจไหมฮะ แม่ดีใจมาก ที่ลูกแม่เป็นเด็กดี พวกเจ้าสองคน ไม่เคยทำให้แม่ ต้องเสียใจเลย ใครเอ๋อ ลูกแม่ แม่ไปแล้ว ชาติหน้าเราคงได้พบกัน
ท่านแม่ ท่านแม่
อังเสา ไม่ว่าเจ้าจะเห็นแม่เป็นแม่หรือไม่ แม่ก็ยังจะเรียกเจ้าว่าลูก เพราะหากวันนี้แม่ไม่ได้เรียก ต่อไปก็ไม่รู้จะมีโอกาสอีกหรือเปล่า ต่อให้เจ้าไม่ยินดีก็ตาม20 กว่าปีนี้แม่มีโอกาสมากมายเหลือเกินที่จะบอกลูกแม่ แม่รักเจ้านะ แต่ว่าเพราะแม่ทรมานเจ้ามาตลอด ไม่รู้ว่าการเป็นแม่ต้องทำยังไง โอกาสเหล่านี้ ค่อยๆหายไป ลูกแม่ วันเวลาช่างโหดร้ายยิ่งนัก แม้แต่โอกาสที่จะได้เสียใจก็ยังไม่มี หากแม่ได้เรียนรู้ที่จะรักเจ้าอีกครั้ง แม่เชื่อว่า เวลายังมีความเมตตา นานวันไป เจ้าเองก็อาจจะลืมความทุกข์ที่แม่เคยให้กับเจ้าไว้ หรือแม้แต่ความทรงจำเกี่ยวกับแม่ มันก็จะเลือนหายไปทั้งหมด ลูกแม่ แม่ต้องไปแล้ว แม่เคยแลกชีวิตเจ้ามาได้ วันนี้แม่หวังว่าชีวิตนั้นของเจ้าจะมีแต่รอยยิ้ม แม่จะคอยมองเจ้าอยู่บนฟ้า มองรอยยิ้มของเจ้า มองความรักและความสุขของเจ้า แม่จะคอยมอง